เรื่องเล่าเขย่าขวัญ ตอแม่ตะเคียน เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 16 ปีที่แล้ว ที่จังหวัดอุบลราชธานี คุณประสิทธิ์ทำงานเป็นคนขับรถทัวร์ และช่วงนี้คุณประสิทธิ์ขับรถอยู่ที่สมุทรปราการ บริษัทก็ได้แจ้งกับคุณประสิทธิ์ว่า วันเสาร์ที่จะถึงนี้ให้คุณประสิทธิ์ไปส่งคนที่จะเหมารถไปจังหวัดอุบลราชธานี ให้ไปรับคนขึ้นรถตามจุดต่างๆ ตามที่ระบุไว้ให้ คุณประสิทธิ์จึงได้ไปรับผู้โดยสารแล้ววิ่งรถไปที่อุบลราชธานี พอไปถึงที่หมายประมาณ 4 โมงเย็น คุณประสิทธิ์ก็ได้เอารถเข้าไปจอดไว้ในวัด หลังจากคนลงรถหมดแล้ว คุณประสิทธิ์ก็ได้พักทานข้าว เสร็จแล้วกะว่าจะนอนพัก แต่ในวัดมีงาน คุณประสิทธิ์จึงคิดว่าคงจะนอนไม่หลับแน่ ก็เลยขับรถเข้าไปจอดที่หลังวัด ตรงจุดนั้นจะมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเรียงรายอยู่หลายต้นเลยทีเดียว จนเวลาประมาณ 1 ทุ่ม คุณประสิทธิ์ก็ได้เข้านอน และได้ตื่นขึ้นมาประมาณเที่ยงคืน เพราะปวดปัสสาวะ จึงได้ออกไปข้างนอกรถ และจัดการธุระส่วนตัวเสร็จ พลันคุณประสิทธิ์ก็สังเกตเห็นผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง เธอนั่งร้องไห้อยู่บนต้นไม้ คุณประสิทธิ์จึงได้เดินเข้าไปถามว่า เป็นอะไรหรือเปล่า แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ยอมพูด คุณประสิทธิ์ก็เลยไม่กล้าถามเซ้าซี้มากนัก เพราะตนไม่ใช่คนในพื้นที่ จึงได้กลับเข้ามาในรถ แล้วก็มองไปยังจุดที่ผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ คุณประสิทธิ์ก็เห็นผู้หญิงคนนั้นกวักมือเรียก จึงตัดสินใจถือไฟฉายและลงไปหาอีกครั้งหนึ่ง พอคุณประสิทธิ์เดินไปถึงก็ได้ถามว่ามีอะไรหรือเปล่า แล้วก็ได้ส่องไฟฉายขึ้นไปดู ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นไม่มีแววตา เห็นแค่ลูกตาดำๆ คุณประสิทธิ์ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก กำสร้อยพระในคอไว้แน่น แล้วผู้หญิงคนที่นั่งอยู่บนต้นไม้ก็พูดขึ้นมาว่า ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยนะ อยู่ข้างล่างนี้ คุณประสิทธิ์ช็อกพูดอะไรไม่ออก ทิ้งไฟฉายแล้วก็หันหลังวิ่งตรงเข้าไปทางกุฏิพระ ในกุฏิมีพระชราอยู่รูปหนึ่ง คุณประสิทธิ์ก็ได้บอกว่า หลวงตาครับ ผมเจอผีบนต้นไม้ หลวงตาก็ถามว่า แล้วคุณโยมไปจอดรถตรงไหนล่ะ คุณประสิทธิ์ก็ตอบว่า ผมจอดไว้ที่หลังเมรุไปประมาณ 50 เมตร ตรงที่เป็นป่าผมทิ้งไฟฉายไว้ตรงนั้นด้วย หลวงตาไปเป็นเพื่อนผมหน่อยครับ คุณประสิทธิ์กับหลวงตาจึงเดินไปที่หลังเมรุ แต่ก็ไม่พบผู้หญิงคนนั้นแล้ว คุณประสิทธิ์จึงได้เดินกลับไปที่รถ แล้วกะว่าจะเอารถไปจอดที่อื่นดีกว่า แต่รถกลับสตาร์ทไม่ติด คุณประสิทธิ์ลองดูอยู่นานก็ยังสตาร์ทไม่ติด จึงนึกในใจว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ขอให้แม่ย่านางช่วยคุ้มครองลูกช้างด้วย พอคุณประสิทธิ์หันหลังกลับไปดูที่นอกกระจก ก็ยังเห็นผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ที่เดิม คุณประสิทธิ์ก็ไม่กล้าลงจากรถอีกแล้ว จึงได้แต่ข่มตานอนจนถึงเช้า พอตอนเช้าก็ได้เดินไปบอกเจ้าภาพงานวัดว่า เมื่อคืนได้เจอเหตุการณ์แบบนี้เข้า ทางเจ้าภาพจึงได้ไปคุยเรื่องนี้กับพระ คุณประสิทธิ์ก็กลับไปที่รถ แต่รถก็ยังสตาร์ทไม่ติดทั้งๆที่เช็คอุปกรณ์ทุกอย่างเป็นปกติดีแล้ว จึงได้ขอให้ผู้โดยสารทุกคนช่วยกันเข็นรถออกไปนอกวัด แล้วลองสตาร์ทดูอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ติด เรียกช่างมาช่วยดูก็ยังสตาร์ทไม่ติดเหมือนเดิม คุณประสิทธิ์จึงนึกถึงคำพูดของผู้หญิงคนนั้น เหมือนเขาจะบอกว่าให้ช่วยเขาด้วย เขาอยู่ข้างล่างนี้ คุณประสิทธิ์คิดไปคิดมา ก็เลยไปบอกกับทางเจ้าภาพ และทางเจ้าภาพก็เลยขอให้ทุกคนช่วยกันไปขุดดู ประมาณชั่วโมงครึ่ง ขุดกันลงไป ก็ลึกพอสมควร ก็ได้ไปเจอกับต้นตะเคียนใหญ่มากๆ ต้นหนึ่ง คุณประสิทธิ์จึงได้ไปจุดธูปและบอกว่า เจ้าแม่ ถ้าอยากขึ้นไปข้างบนนะ ขอให้ช่วยทำให้รถผมสตาร์ทติด แล้วเงินที่ผมเหมามา 40,000 ผมจะเอาไปจ้างรถแมคโครมาขุด เอาเจ้าแม่ขึ้นมา จากนั้นคุณประสิทธิ์จึงได้กลับไปที่รถ สตาร์ทแค่ทีเดียวรถก็ติดเลย คุณประสิทธิ์งงมากว่าเป็นไปได้อย่างไร แต่ถึงอย่างไรคุณประสิทธิ์ก็ได้ทำตามสัญญา โดยการไปว่าจ้างรถแมคโครมา2 คัน เพื่อที่จะได้ขุดเอาต้นตะเคียนขึ้นมา รถแมคโคร2 คัน ขุดยังไงก็ขุดไม่ขึ้น ทั้งๆที่ช่วยกันทั้ง2 คัน จนสุดท้ายคณะทัวร์ที่มาด้วยต้องการจะอยู่ต่อ และจะขอเหมาต่ออีก1 วัน คุณประสิทธิ์จึงได้โทรไปคุยกับทางเจ้านาย จนเวลากลางคืน คุณประสิทธิ์ก็เข้าไปนอนในรถเหมือนอย่างที่เคย ผู้หญิงคนนั้นก็ได้มาเข้าฝันแล้วบอกว่า ถ้าอยากจะเอาแม่ขึ้น ให้ทำบายศรี แล้วก็เชิญแม่ขึ้นมา ถ้าแม่ขึ้นมาแล้ว แม่ก็จะให้โชคให้ลาภ พอรุ่งเช้า คุณประสิทธิ์ก็ได้ถามว่า มีใครทำบายศรีเป็นบ้าง เพราะว่าเจ้าแม่ได้มาเข้าฝัน แล้วก็บอกให้ทำบายศรีก่อน ทางวัดจึงได้ทำบายศรี แล้วก็ให้รถแมคโครลงไปขุดอีกทีหนึ่ง แต่ครั้งนี้น่าแปลกมาก เพราะว่ายกต้นตะเคียนขึ้นมาอย่างง่ายดาย พอเอาต้นตะเคียนขึ้นมาได้แล้ว คุณประสิทธิ์ก็ได้พูดว่า ผมนำเจ้าแม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ขอให้เจ้าแม่สถิตอยู่ที่วัดนี้เลยแล้วกัน และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ต้นตะเคียนต้นนั้นก็ได้อยู่ที่วัดแห่งนี้ และมีประชาชนเข้ามากราบไหว้ขอพรจากต้นตะเคียนต้นนี้ และได้สมหวังกันไปตามๆกัน ซึ่งวัดที่ว่านี้อยู่ในอำเภอน้ำยืน ในเขตจังหวัดอุบลราชธานี และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของตอแม่ตะเคียนที่คุณประสิทธิ์ได้ประสบพบเจอด้วยตัวเองที่จังหวัดอุบลราชธานี ถ้าหากว่าใครได้ผ่านไปทางอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ก็ลองสอบถามดูนะคะว่าวัดไหนที่มีต้นตะเคียนค่ะ อาจจะได้แวะขอพร จากเจ้าแม่ต้นตะเคียนและสมหวังดังที่ปรารถนาก็ได้นะคะ